ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับแล้วก็สวัสดี FC กันทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับวันนี้ ผมก็จะมา test ก่อนส่งนะครับให้กับลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับเป็นตู้บลูทูธนะครับสายฟังอย่างเดียวนะครับตัวนี้งานพกพานะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับตัวนี้เป็นดอก 6.5 นิ้วนะครับ ก็ก่อนที่จะไปฟังเสียงทดสอบเสียงก็มาอธิบายกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติม ให้มันดู ดีมี วิชาการหน่อย <laughs> นะครับโอเคก็รายละเอียดเป็นอย่างนี้นะครับก็โอเคตู้บลูทูธลูกนี้นะครับลูกค้าสั่งเข้ามานะครับเป็นรูปแบบแบตเตอรี่ตัวนะครับพกพาได้นะครับมีที่ชาร์จมีอะแดปเตอร์ชาร์จให้เรียบร้อยเลยนะครับขนาดตู้นะครับอยู่ที่ไซส์30คูณ30แล้วก็คูณ30นะครับจะเล็กกว่าดอก8นะครับดอก8มัน35คูณ35นะครับยุบหน้าไป1นิ้วเหมือนดอก8ตามคลิปที่แล้วเลยนะครับ <laughs> ยุบหน้าเหมือนดอก8เลย1นิ้วเหมือนกันเพื่อกันอะไรมากระแทกนะครับด้านหน้านะครับนะระหว่างขนส่งด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง นะครับนะสเปคของตัวนี้นะครับของตัวลูกนี้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแบตเตอรี่เป็น21โวลต์นะครับอยู่ที่10แอมป์ เป็นแบตลิเธียมนะครับ18650เรียงแล้วก็มี BMS นะครับนะอยู่ในตู้นะครับพร้อมหม้อแปลงชาร์จหม้อแปลงชาร์จไม่ต้องเอามาให้เห็นหรอกมันก็หม้อแปลงชาร์จทั่วๆไปนะครับ นะ ส่วนเรื่องดอกลำโพงตัวนี้เป็นดอกลำโพง sub 6.5 นิ้วที่เรียกกันว่า6นิ้วครึ่งนะครับแม่เหล็กก้อนเดียวโครงปั๊มแต่เป็นไว้คู่นะครับตัวนี้สั่งจากไหนนะครับสั่งจากคนเดิมนะครับไอ้ต้อม <laughs> เรียกง่ายๆช่างต้อมนะครับพวกกันก็เรียกไอ้ต้อมนะครับช่างต้อมนะครับ ผู้ผลิตลำโพงนะครับอยู่ที่กำนันหลักราชบุรีนะครับนะช่าง เรียกกันเรียกว่าช่างต้อมกำนันหลักนะครับโอเคก็ฝากโปรโมทให้พี่แกด้วยนะครับผลิตลำโพงตามสั่งนะครับอันนี้ต้อมประกอบมาให้นะครับเป็นไว้คู่ นะครับแม่เหล็กก้อนเดียวโครงปั๊มนะครับส่วนเสียงแหลม tweeter ก็ตามเห็นมีดอกเดียวนะครับตัวนี้ดอกเดียวนะครับว่าจะใส่2ดอกแต่ ไม่รู้จะใส่ตรงไหน <laughs> จริงๆมีที่ใส่นะครับแต่พลาดท่าใส่ดอกเดียว <laughs> จริงๆไม่ใช่เลยนะครับตามงบนะครับตามสเปคที่ลูกค้าขอเข้ามานะครับ โอเคตัวนี้นะครับมุมตู้นะครับยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวต้องใส่มุมตู้อีกตอนนี้ใส่ตีนและลูกยางนะครับลูกยางสีดำๆนะครับเป็นลูกยางรอง power amp เนี่ยครับใส่ไว้ไม่ให้การเคลื่อนนะครับนะแล้วก็ใส่มุมตู้นะครับแล้วก็หูหิ้วนะหูหิ้วตู้กับข้าวนะครับตามที่เห็นตัวนี้หิ้วมาไหนมาไหนได้แบบเท่ๆเดี๋ยวผมจะไปหิ้วให้ดูก่อนนะครับ นะ น้ำหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะ น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ หนักอะไรหนักแม่เหล็กนะครับ หนักแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไม่ใช่แบตน้ำนะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ 18650 นะครับจำนวน 15 ก้อนด้วยกันนะครับ แถวละ 5 นะครับจำนวน 15 ก้อนด้วยกันนะครับ พร้อม BMS นะครับอ่ะดอกลำโพงว่าเป็นแล้วนะครับ แบตว่าเป็นแล้วอ่ะส่วน power amp นะครับ power amp ก็ตามที่เห็นเลยมี3 volume นะครับ volume เปิด volume เร่งเสียงนะครับ volume เปิดกับเร่งเสียงอยู่ที่เดียวกันนะครับ เหมือนตู้ดอก8นะครับ เหมือนตู้ดอก8ตามที่เห็นไปคลิปเมื่อก่อนหน้านั้น <laughs> นะครับนะดอก8ไม่รู้อะไรลงก่อนอะไรมาที่หลังนะต้องย้อนกลับไปดูแล้วกันนะครับ หรือค้นหาเอาก็ได้นะครับใน YouTube นะครับ พิมพ์ว่าตู้ลำโพงบลูทูธดอก 8 นิ้วนะครับ อาจารย์เอ็มนะครับ ก็น่าจะเจอแล้วอาจจะเจอหลาย ๆ ตู้แหละ ไม่รู้ตู้ลูกนั้นหรือเปล่านะครับ <laughs> นะโอเค เจาะลึกไปที่ power amp ก่อนนะครับ power amp ตัวนี้ผมใช้ตัว ZK 102 MT เหมือนกับตัวดอก 8 เหมือนกันนะครับ ZK 102 MT นะครับ แล้วก็ modify นะครับ ถ้าไม่ modify ก็คงไม่ตึบตับนะครับ ไม่ใช่สายอาจารย์ M นะครับ นะ ก็ modify เหมือนเดิมนะครับ ตามงบตามสเปคนะครับ ตัวนี้นะครับนะ การทำงานก็เหมือนกับดอก 8 ที่ผ่านมานะครับ ก็ข้างซ้ายขับ voice 1นะครับ ข้างขวาขับ voice 1นะครับ ส่วนเสียงแหลมผมจะไปเกาะ voice ที่มีเสียงคนร้องออก ถ้าเปิดเพลงคาราโอเกะนะครับ L หรือ R ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องขอประทานอภัยในเรื่องข้อมูลของเพลงคาราโอเกะยุคโบราณนะครับ ที่มีข้างซ้ายหรือข้างขวาออกมีคนร้อง ส่วนอีกข้างจะไม่มีคนร้องอะไรประมาณนี้นะครับนะ อ่ะโอเค ประมาณนั้นเลยนะครับ MZK 102 MT นะครับผ่านการ modify นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ102 MT แล้วก็มีตัว 50 52 MT ไม่ใช่52 50 แล้วก็ 2 MT นั่นก็คือข้างละ 50 วัตต์ ตัว 50 นะครับ 50 MT นะ ใช้กับพวกดอก 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้ว 5 นิ้วประมาณนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาปีนเป็นวอยคู่ดอก 6.5 นิ้ว หรือที่เรียกว่านิ้วที่เรียกว่า 6 นิ้วครึ่ง คนนึง อะไรอ๋อลุกมา <laughs> โอเคนะครับ ก็ เรื่อง power amp ก็จะจัดให้สมส่วนตามงบตามสเปคของตัวตู้ลำโพงแล้วกันนะครับนะอธิบายก็คงจะชัดเจนไม่มากก็ไม่น้อยนะครับนะ แต่ที่คิดไว้นะครับ102 MT นะครับ100 แล้วก็ 2 MT จะใช้กับพวก 6 นิ้วครึ่งที่เรียกว่า 6.5 นิ้วนั่นแหละ 6 นิ้วครึ่งนะครับ เป็นไว้คู่นะครับ ขึ้นไปจะเป็น 8 นิ้ว 10 นิ้วนะครับนะถาม 10 นิ้วขับได้ไหมก็ได้ครับ อยู่ที่การ modify ของ power amp นะครับ ถ้า power amp สูงมันก็ขับได้อยู่แล้ว จริงไหมถ้า power amp ต่ำก็ตามที่เห็น นะคือมันจะขับไม่ไหวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ที่รู้ๆกันอยู่ นะครับ ส่วน 50 50ก็คือที่เขาเรียกว่า502อ่ะ50ผมเรียก52ถ้าเป็น100ก็เป็น100ก็คือ1,200ที่มันเขียนว่า1002 1,200 MT ก็คือ100กับ2 MT 100 100คูณ2แต่มันไม่มีคูณไงแล้วก็50 50มันคือ502มันจะเขียน502นะครับแต่ถ้าวงการเครื่องเสียงเขาจะเรียกว่า50คูณ2นะครับแต่มันไม่มีคูณไง ก็คือผมเรียก50 2 MT นะคือข้างละ50วัตต์จะใช้อยู่4นิ้ว5นิ้วประมาณนี้วอยเดี่ยววอยคู่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะจัดวอยเดี่ยวเพราะว่าดอกเล็กวันนี้ไม่มีวอยคู่นะครับต้อมไม่ได้ขึ้นงานให้นะครับดอก4นิ้ววอยคู่เคยเจออยู่ต้อมมันบอกว่านานๆจะทำทีหนึ่งนะครับถ้าสั่งพิเศษมาก็ทำให้ได้วอยคู่ดอก4นิ้วแต่แม่เหล็กมันจะโตๆนะครับผมก็เลยเรียกว่า4นิ้วกูเล่น4นิ้ว2ดอกซะดีกว่าไหม <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับนะโอเคนะอธิบายค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนะตอนนี้เหลือมุมเหมือนเดิมนะครับเหลือมุมเหมือนตู้ดอก8ที่ผ่านมานะครับ ก็ มุมอะส่วนใหญ่จะไปเอาตอนเย็นนะครับจริงๆแล้วอะ <laughs> ก็คือช่วงเวลาใกล้ๆค่ำคือผมก็จะไปเอามุมมาใส่เพราะว่า ช่วงกลางวันจะติดลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับก็ มุมมันถึงไม่ค่อยจะมาเร็วอะนะก็ไปดูหลายๆตู้แล้วกันนะครับดูหลายๆคลิปแล้วกันนะครับมันก็จะมีบางตัวก็สำเร็จเลยมีมุมเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วนะครับอ่ะโอเคอธิบายวนไปวนมาก็7 กว่านาทีแล้วฮะกูกินเวลา YouTube ไปเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ซัดให้เต็มที่เลยตัวนี้ผ่านการ burn ดอกมาแล้วนะครับไม่เหมือนดอก8ในคลิปที่ผ่านมาเนาะ <laughs> ต้อง burn ในคลิปให้เห็นเลยอะ <laughs> อะไรกันวะลูกหมา ลูกหมา ลูกหมา ไปเอาลูกหมาไปเล่นไปลูกไป เอาไปอุ้มไป เอาอันนี้ไปเร็วเลี้ยงไปจุ๊บๆไปเลย
Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I want you
อ้าวหมา
I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets in a right. We don't know how to rhyme, but damn, we try. And I really know you're where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah.
ว่าเธอสวยเกินใคร
Davi Style, de Fortim, Ceará, para todo o Brasil.
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong,
เอาน้ำมากินไปเมย์ไป
but my knees were far too weak.
เอาน้ำให้พ่อไป เอาน้ำพ่อเลยไปน้ำตู้เย็นน้ำเย็น
Arms without falling to your feet. But there's a side to you that I never knew, never knew all the things you say they were never
As melhores músicas reggae tocam primeiro aqui na sequência do Style.
you would always win, always win.
DJ Kum
But I set fire to the rain, watched it pour
in the mix.
เนมนี่พออัดคลิปอยู่ ทำคลิปอยู่มานี่ ทำคลิปอยู่ พอทำวิดีโออยู่ ไม่เล่นมือถือ แม่พ่อทำคลิปอยู่ ทำคลิปอยู่ อ่ะโอเคก็ ใช้เวลาไปค่อนข้างจะนาน และก็ไม่จบเพลงด้วย <laughs> ก็พยายามเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆนะครับ ฟังหลายๆแนวนะครับก็ test เสียง mid low อะไรก็ว่าไปแต่ถามว่าอาจารย์เอ็มแม่งทำไมไม่เปิดลูกทุ่งวะ นะครับถ้าผมลงลูกทุ่งปั๊บเนี่ยผมต้องเอาคลิปมาตัดต่อใหม่ทันทีเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าลิขสิทธิ์มันจะบล็อกผมทันทีนะครับไม่ให้ผมเผยแพร่ใน YouTube <coughs> กินน้ำไปเมื่อกี้สะอึกเลยนะขอประทานอภัยแล้วกันนะครับ ก็ ที่ไม่ใช้เพลงลูกทุ่งนะครับมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับก็คือ ผมจะใช้คลิปวิดีโอนั้นลง YouTube ให้พวกพี่ๆให้ชมกันไม่ได้นะครับก็เลยจำเป็นต้องใช้ เพลงพวกนี้นะครับในการ test นะครับก็ โอเคนะครับตามที่เห็นเลยตัวนี้เป็นสายเคลื่อนที่นะครับสายฟังเดียวเคลื่อนที่นะครับเป็นดอก 6.5 นิ้วนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับนะจะใส่มุมก็น่ารักแล้วนะครับ ส่วนดอก 8 ที่ผ่านมานะครับ ยัง ไม่ประทับใจนะครับสำหรับผมก็คือ อาจจะต้องมีการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ <laughs> นะ ก็ฝาก คลิปวิดีโอดอก8ด้วยนะครับลองเข้าไปชมนะครับย้อนไปดูในช่องผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อไปนู่นนะครับจะมีดอก10ดอก10ลงไปแล้วนี่ว่า นะครับ นะสายดอก10ลงไปเยอะแล้วนะครับนะแต่เป็นดอก10ก็คือสายรวมนะครับก็คือ ตัววงจรเนี่ยจะเป็นไฟบ้านบวกไฟรถนะครับคือรถก็ได้บ้านก็ได้นะครับ บางตัวก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ได้ FM Bluetooth อะไรยังไงคือเป็นสายแบบว่า เสียบแฟลชไดรฟ์ฟังได้นะครับแต่รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เสียบไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธอย่างเดียว แต่ถ้าพูดถึงคุณภาพเสียงนะครับรายละเอียดของเสียงนะครับ ตัวนี้จะจบกว่านะครับจบได้สวยกว่านะครับตัวนู้นจะเป็นเหมือนธรรมดาเหมือนบ้านๆนะครับ ยังใสไม่พอนะครับยังไม่มันพอนะครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าความมันความใสได้เนื้อนะครับตัว MT นะครับ MT ตัว ZK นะครับ ZK MT เนี่ยตัวเนี้ย ผมจบสุดนะครับแล้วก็ modify ขึ้นง่ายด้วย <laughs> ในสไตล์ผมนะครับแล้วก็กินแบตเตอรี่น้อยนะครับแบตเตอรี่ถือว่าไฟสูง ก็จริงนะครับแต่ว่ากินกระแสน้อยนะครับนะ เอาเดี๋ยวย้อนไปดูเอาแล้วกันนะครับ10นิ้วจะเป็นแยกห้องแยกห้องมีนะครับมีกั้นห้องแยกทรงแยก sub นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับพัฒนาเรื่อยๆนะครับก็จะเล่นแยก sub ละนะครับก็ตัวนี้จะเป็นรวมอยู่นะครับเหมือนดอก8ที่ผ่านมาเหมือนดอก10ที่ผ่านมาก็จะเป็นรวมมันอยู่นะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นแยกนะครับแยก sub นะครับ up สเปค up ราคาขึ้นไปนะครับแยก sub ก็คือจะใช้พวก 2.1 เข้ามาแล้วนะครับ 2.1 นะครับจะเป็นของแก๊ปหรือแก๊นอะไรสักแก๊ปแก๊นอะไรสักอย่างนั่นแหละ นะแต่ราคามันค่อนข้างจะสูงนะครับ พวกอะไรแก๊ปป่ะยี่ห้อแก๊ปขึ้นด้วยตัวจีอ่ะยี่ห้อแก๊ปนะครับ 2.1 ของแก๊ปนะครับบอร์ดสีฟ้าก็ จะตีทรงเนี้ยนะครับสูตรสไตล์ของผมเนี่ยทรงเนี้ยแต่ว่าจะมีกลางแหลมเข้ามานะครับแล้วก็กั้นห้องด้วยนะครับนะราคาก็จะสูงขึ้นไปนะครับ ก็ดูฐานลูกค้าแล้วกันนะครับตามฐานลูกค้าถ้าลูกค้าตามงบน้อยนะครับก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่เกี่ยงงบนะครับงบสูงๆนะครับที่ว่า ซื้อมาเชลได้อะ <laughs> นะครับ ผมก็จะจัดแนวกั้นห้องแยก sub ให้เลยนะครับแนว 2.1 นะครับใช้บอร์ดของแก๊ปนะครับ 2.1 นะครับ200 วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ฝากคลิปกันไว้นะครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ นะขอขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลารับชมนะครับก็วันนี้นะครับเราขอจบคลิปไว้เพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมก็จะลงให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะก็ต้องขอประทานอภัยเรื่องเสียงรบกวนนะครับจากรถลาที่วิ่งผ่านไปผ่านมาแล้วกันนะครับพูดวกไปมาไงก็ขอประทานอภัยแล้วกันนะครับแน่เดี๋ยวมีคำถามไอ้ดอกข้างๆนั้น15 นิ้วรถยนต์ อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวจะมีตู้ บลูทูธ ระดับใหญ่ๆ <laughs> น้ำแดงมาแล้วน้ำแดงมาแล้วนะครับ ก็มีนะครับนะลงไปในคลิปแล้วนะครับอยู่ร่วมกับ ไอหัวแรง12 โวลต์น่ะเป็นตู้บลูทูธ15 นิ้วย้อนไปดูในช่องแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคฝากไว้เท่านี้กันนะครับสวัสดีครับผม ติ๊งติ๊ง